ทั้งชาวบ้านทั้งทหารกระเด็นไปให้หมดเลยเกะกะดีนะ โอเคครับวันนี้ช่องพี่เกมเราจะไปเล่นเกม Arslan The Warrior of Legend ใน part ที่ 7 นะครับ มาครับฟีนครับผม อยู่กับดาริว
何事か
ได้ยินว่ามีคนมาสอดรู้สอดเห็นแถวนี้
探っている者がいると聞いて。
เฮ้ย มาว่าอย่างเท่ มาดิ เฮ้ย อะไรครับ นี่ไงเราจะเอา
知れ者、
ฝีมือไม่เลว
名を聞いておこうか。
นามของเจ้าคือ
ダリュー。
ดาวเร็ว
こいつは傑作だ。
ช่างน่าขำสิ้นดี
あのバフリーズの甥か。
เจ้าคือหลานของวาลิสอย่างนั้นเหรอ ไม่เห็นตลกเลย
教えてやろう。
ข้าจะบอกให้นะ
貴様の叔父バフリーズを殺したのは
คนที่ฆ่าลุงของแก วาลิสน่ะ
この俺だ。
ก็คือข้าคนนี้ละ มึงพลาดแล้ว
アンドラゴラスの飼い犬めが
เจ้ามารับใช้อันดาโกรัส
それにふさわしい報いを受けた。
ก็สมควรแล้วที่จะเป็นหมาต่อไป
貴様も死に様を叔父に習うか。
แกคงอยากตายเหมือนกับลุงแกสินะ พูดจาไม่เข้าหู มาอย่างนี้ต้องใส่เดี่ยว
貴様もすぐに叔父のもとへ送ってやろう。
ไหนระดับเมื่อกี้ยังใช้ดาบถือเท่ๆอยู่เว้ย
この男は強い。
เฮ้ยเจ้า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 
戦い方を考える。
เจ้า เออเออเออ เออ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  เออยา เออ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  ตีอัดเฮ้ยติดหอกมาเลยอะเออโอ้ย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  ไม่ชอบเลยที่มันมีโล่เนี่ย เออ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 ทำไมเราไม่มี
奴の動きには隙がある。
บ้างล่ะโล่เนี่ย
特定の攻撃を出したところを狙う。
เฮ้ยนี่ไงดาบหมา
奴を吹き飛ばし、
เออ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 เอ้ยเฮ้ยสุดยอดท่าอะไรมันกูก็กดไปเรื่อยกดไปเ
何か見つけてやる。あるいは守りを崩せるかもし
己、
อา
小尺なやつめ。
อ๋อได้แก อภัยให้ไม่ได้
れん。いよいよ本気ということか。
ไอหมอนี่มันแข็งแกร่ง ในการต่อสู้นะจะมีศัตรูที่ทรงพลังนะไออย่างไอหมอนี่นะเราใช้ การโจมตีเพื่อให้มันไปกระแทกกับ ฉาก มันจะได้ลดเกาะลงนะ
エラーンの老い、
โอเคมาลองด้วย
その腕は伊達ではないようだ。
ไหน
物陰に隠れればかわせるが、
เฮ้ยหรอเฮ้ยหรอ
なんという攻撃だ。
เออ เออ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูมองไม่เห็นนะโอ้โห
このままでは危うい。
ขี้โกงอ่ะ ล็อกเป้าให้หน่อยไม่ได้ไงวะ เฮ้ยนี่ไงอย่างนี้ใช่ไหม เอา ออกมาพี่ ตังเอามาทำไมวะเนี่ย เฮ้ยเอาไว้ ลองอีกทีหนึ่ง
何か落ちてきた。
ไม่เห็นต่างกันเลย จ้าโดดกระพึดจะโดดไปไหนนักหนาเรา ออกมา โอ้โหแล้วมันไปสตันอยู่ข้างในช่างมันแล้วกัน เก็บของรอ เอา ไปยังโอเค เฮ้ยจุ๊บฮึบฮึบ ดีมากเลย โอ้ยโอ้ยหลบได้แล้ว อย่า มา อย่า เอาเว้ยจะตายแล้วเว้ย โอ้ยอะไรวะทำอะไรทำอะไรทำอะไร โอ้เจ้าโอ้โอ้โอ้ นึกจะโหดก็โหด กูจะมาตายตอนนี้ไม่ได้โว้ย ตายซะยังอีกเหรอ ลุกใครมันไหว โอเค
とどめだ。
จบแค่นี้ละ เฮ้ยโหดมาก นี่หน้ากากมันหลุดไปแล้วขอดูโอ้ แผลไฟไหม้เหรอ เฮ้ยแกนะแก จ้าเร็ว เฮ้ย เฮ้ยโย เขามาสองครับพี่
おいおい、
เฮ้ย
名前も聞いてくれないの。
ไม่อยากจะถามชื่อเขาบ้างเหรอ
こちらから名乗るのは気恥ずかしいでは。
มันน่าอายนะที่ต้องมาแนะนำตัวเองเนี่ย
誰だ道化者。
แกเป็นใครไอ้ตัวตลก
では改め、
ถ้าฉันนั้นก็จะบอกให้
我が名はナルセス。
นามของข้าคือนาซัต
次のパルス王の世に
ผู้รับใช้ฟาบาทอัสลัน
宮廷画家を務める。
จิตรกรประจำตัวของเขา
宮廷画家だと。
จิตรกรอย่างนั้นเหรอ
芸術に無縁なお主は知るまいが、
ผู้ไร้ศิลปะ อาจจะสงสัยแต่ผู้คนเรียกข้าว่าเจ้าแห่งศิลปะถึงสองครั้งเชียว
画聖マリの再来と人
誰が呼ぶか。
ใครที่ไหนมาเรียกแก
飼い犬とヘボ画家か。
<laughs> มารับใช้กับจิตรกรที่น่าสมเพชเข้าคู่กันดีนี่
似合いだな。さまあ
นี่แก
二人まとめて打ち果たしてやる。
ข้าจะฆ่าแกทั้งคู่เอง
何事だ。
เจ้าพวกนี้เป็นใครกัน
ここは一旦
ดูท่า
引いた方が良さそう。
คงต้องถอยกันแล้ว
そうだな。
นั่นสินะ
いずれまた会えるだろうよ。
เราจะต้องได้พบกันอีกนะ
奴め恐ろしく腕が立つ。
เอาออกมาเลยเหรอ เจ้านั่นฝีมือร้ายกาจมาก
お主が来なければ危ないところだった。
ถ้าเจ้าไม่มาข้าคงเสร็จมันน่ะ
そんなことはどうでもいい。
เรื่องไหนจะเป็นไงก็ช่างเจ้านั่นมันหาว่าข้าเป็นจิตรกรไร้ฝีมือ
俺をヘボ画家呼ばわりしたんだぞ。気に食わん。
ข้าเกลียดมัน
あの男、
ดูเหมือนเจ้านั่น
叔父上のことをよく知っているような口ぶりだった。
จะรู้จักกับลุงของข้าด้วยนะ
旧知の中。
เพื่อนเก่าอย่างนั้นเหรอ
俺もそれを考えていたのだが、
ข้าก็คิดว่าเช่นนั้นนะ
どうも思い出せぬ。
แต่ข้าจำเขาไม่ได้เลย
どこかで会っているのか。
เจ้าอาจจะเคยพบเขามาก่อน
あの仮面は火傷を隠すため
หน้ากากของเขามีไว้เพื่อรอยไหม้บนแผลหรือเปล่า
おそらく他人に素顔を知られない。
หรือไม่ก็ ไม่อยากให้ใครรู้ตัวหรอมั้ง
わからん。
ไม่รู้สิ
だがいずれ決着をつけねばなるまい。
แต่ไม่ช้าก็เร็วคงได้ตัดสินกับเจ้านั่น
アンドラグラスよ。
อันดาโกลัส
聞いた通りだ。
ฟังอยู่หรือเปล่า
貴様の跡取り息子
ลูกของแกน่ะฆ่าคารัน
カーラーンを殺し、まだ生きている。
แล้วตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่
俺が誰だかわかるか。
จะรู้ไหมว่าฉันเป็นใครหมายถึงข้าเป็นใครนะ
教えてやろう。
ข้าจะบอกให้รู้นะ
聞き覚えのない名ではないはずだ。
มันจะต้องเป็นสิ่งเป็นชื่อที่เจ้าคุ้นหูแน่นอน
俺の名はヒルメス。
ข้ามีนามว่าฮิวเมส
父はオスロエスだ。
พ่อของข้าคือออสโรส อ๋อ ราชาของก่อนนี่หว่า
ヒルメス。
ฮิวเมสเหรอ เป็นลูกเหรอ
そうだ、
ใช่
ヒルメスだ。
ฮิวเมสนั่นแหละ
先王オスロエスの嫡子で
ทายาทแห่งออสโรส ผู้ที่เป็นราชาและหลานของแกไง
貴様の甥だ。そして
แล้วก็
パルスの誠の国王だ。
เป็นราชาแห่งพรรคที่แท้จริง
貴様に焼かれた顔だ。
บาดแผลที่ถูกแกเผา
よく見ろ、
ดูให้ดี
顔を背けずに。
อย่าหันหน้าหนีเชียว
16年前に
เมื่อ6 ปีก่อน
貴様が犯した大罪の証をよく見てみろ。
ที่แกก่อเรื่องใหญ่นั่นขึ้น แกดูให้ดี
俺こそが
คนที่เหมาะจะเป็นราชาแห่งพรรค
パルスの正当の
ก็คือ
王だ。
ข้าคนนี้ คนที่นี่เขาเส้นตื้นกันหมดนะ อยู่ดีก็ขำเนี่ย
ダリューンとナルサスは
ดาริวกับนาซัส
王都へ着いたであろうか。
จะไปถึงเอสบาทาน่าหรือยังนะ
周囲を偵察しているエラムたちも
ข้าหวังว่าเอรันและคนอื่นๆ
無事だといいが、
จะปลอดภัยในขณะที่สอดแนม
私も少しは役に立たないとな。
ตอนนี้คงต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์บ้างแล้ว
このままではただの足手まといだ。
ข้าจะเป็นภาระกับคนอื่นแบบนี้ มันจะอุ้ย
やめてくれ。
อย่าทำแบบนั้นเลย
娘の命が
อย่าขัดขืนดีกว่านะ
惜しか。素直に金目のものをここに持ってこい。
เอาของมีค่าออกมาซะ ไม่นะ
財産はすでに
ทรัพย์สินของข้าทั้งหมดถูกทหารลูซิทาเนียเอาไปหมดแล้วนะ
ルシタニア兵に差し出したし、回収もした。私には娘しか残っていない。
ข้าน่ะเหลือแค่ลูกสาวเท่านั้นล่ะ
嘘をつけ。
อย่ามาโกหก
本当だ。
เรื่องจริงนะ
娘の命
แกไม่ห่วงชีวิตลูกสาวของตัวเองเลยหรือไง
が惜しくは。やめてくれ。
อย่าทำแบบนั้นเลย
やれ。
เอาเลย
やめないか。
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
なんだ
อะไรของแกปะ
うん。
เฮ้อ
誰だか知らんが、
ก็ไม่รู้หรอกนะว่าเป็นใคร
皆まとめて始末してやる。
คงอยากตายไปพร้อมกับพวกมันสินะ มาอย่างนี้ไม่รู้เลยว่าเป็นองค์ชายอะฮะ
私に任せて逃げよ。
ตรงนี้ผมจัดการเองที่เหลือคุณหนีไปเถอะครับโอ้เจ้าโอ้
ありがとうございます。ですが、
เออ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 
私たちだけ逃げるわけには。
เอออะไร
私が救ってみせる。
ยังอีกยังอีก
だから
ดื้อด้านดื้อด้านดื้อด้านเฮ้ยอะไรอ่ะพวกนี้ไม่ตายเหรอ
急いで安全なところへ。
お前みたいなガキに何ができる。
ทำไมมันอึดจังวะ อึด ผิดปกติ
確かに
อึดเกินไปแล้วหรือว่ายากขึ้น
私には力がない。だが
ด่านที่ยากหลังๆนี่มันจะยากขึ้นเหรอ
目の前で苦しむ人を見捨てることなどできぬ。
แฮ่ ยอมา
私が相手になる。
ขอเล่นต่ออีกหน่อยแล้วกันนะเอาไว้โอ้โหนี่ก็ฟันไม่เลิก
村人を離せ。
ตากูว่างละ
ガキが生きがりやがって。
ดูถูกว่ะเฮ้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  เฮ้ เออ ไอ้ ใครก็ได้ช่วยด้วย
耐えられない。
โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยอยู่ดีก็มาฟันกู เดินมาฟันดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ
お前などに負けはせぬ。
ยังอีก
ルシタニア兵は私が引き受ける。お主は逃げよ。
ยังอีก เรียบร้อย มามีอีกไหมเอายังมีอีกนี่ไงนี่ไงชอบซุ่มอยู่ข้างหลัง พวกทหารลูซิทาเนียบ้า เอาไม่โดนใครเลยถ้าโถเอ้ย เอาดาบดีกว่าน่าจะแรงกว่า
すまない。
มา
私の力が足りないばかりに。
โอเค อยู่ไหนวะ ทำไมมันไกลจังอะแป๊บนึงนะ เก็บมาโอเค เฮ้ย มีทีละนิดสองนิด อย่านะอย่านะนี่เรา หายอย่า แรงป่ะ ยังไม่ตายอีก ไปทางไหนต่อทางนี้
まだ死にたくない。
แล้วก็เลี้ยวนี่ ไหน อย่าไม่ใช่ผิดทางทางนู้นเอ้ย
なんだお前、
อย่า
俺たちに逆らおうってのか。
อะไรอะไรไม่รู้หรือไงว่ากูเป็นใคร
俺とやろうっての。
สู้มันเด็ สู้มันเด็ไม่ใช่เอาแต่ยืนดู รอคนอื่นมาช่วยแบบนี้มันก็มีแต่ตายเท่านั้นแหละ อยากล็อกเป้าได้จังเว้ย มา
どうかお助けを。
โอเค
東からもルシタニア軍が。
分かった。
เข้าใจแล้ว
すぐに行こう。
ที่เหลือฉันจัดการเองหนีไปซะ
おお、ありがとうございます。
ขอบคุณมากเลย ไม่มีใครรู้เลยว่าเราคือใครเนี่ย โอเค มา จ้า ยังไม่ตาย อีกสักทีเรียบร้อย ทำอะไรสักอย่าง ไม่ก็อย่ามาเป็นตัวถ่วงหนีไปซะ
お前はここで終わりだ。
หนีดิวิ่งเดี๋ยววิ่ง เนี่ยกด L2 เนี่ยเรียกม้าเนี่ย
お主、
มีเปล่า <laughs> เฮ้ยอย่าไปยุ่ง
早く逃げよ。ルシタニア兵は私が何とかする。
กับ ชาวบ้าน เดี๋ยวเราตีชาวบ้านล้มได้ด้วยเหรอ เรียบร้อย โอเค เรา ตรงนี้ก่อนแล้วกันมา
罪なき村人に何ということを。これ以上好きにはさせない。
ยกโทษให้ไม่ได้
そこのお方、どうかお助けを。
ใครก็ไม่รู้ละแต่ก็ขอบคุณนะ
お主は安全な場所へ逃げ延びよ。
ไม่ต้องห่วงหนีไปซะ อีกคนเดียวไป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  จ้วงเข้าไป มา หอกปะล่ะ มีถอยด้วยไอ้หมอนี่
俺とやろうってのか。
เฮ้ย เรียบร้อย
これでルシタニア軍はいなくなったな。
โอเค อันนี้คงหมดแล้วมั้ง
なんとか村を守ることができたか。
เย่ เดี๋ยว ข้างล่างมีอะไรอย่าบอกนะว่าโดนโจมตีอีกอะ ก็บอกแล้วให้หนีไปยืนเป็นภาระอยู่ได้ ไม่โดนอีก ไม่เอาละ ของเขิงเต็มหมด โอ้โหเพียบอะไรกัน
我が軍の兵がやられているだと。京都め
แล้วไปวิ่งเข้าไปหาศัตรูทำไมเรา
ルシタニア兵がまだあんなに。
มา6 นาทีอ่ะได้เลยได้เลย
村は必ず守り抜いてみせる。引かない。
ได้แล้ว อย่าจ้า
なすべきことを。
เกลี้ยง ออกมา ข้างนอกหน่อย โอ้ย ยังไม่หมดอีกเหรอโหนแห่มาเรื่อยๆ เอา เฮ้ย ยาว โอเค เอาแล้วดูมันเฮ้ย สนใจหน่อย โอ้โหจะตีคนที่อ่อนแอก่อนเหรอ ไม่ได้นะทำอย่างนี้ไม่ได้นะไม่สมเป็นทหารเลย
今だ。
แห่กันมาทั้งกองทัพก็สู้กูไม่ได้หรอกเอ้ย ถ้าอะไรไม่รู้กดไปเรื่อย มีอีกไหม ดูนั่นดูมันวิ่งไปกะจะตีชาวบ้านให้ได้ดูมัน เอา เล็กหน่อยเดียวสะกิดวิ่งชนก็ตายแล้วมั้ง โอเค ดูครับดูมันตีชาวบ้านใหญ่เลย แหม อะไรเล่า
お主たちは必ず戻ろう。
ย่า
もうしばらく耐えてくれ。
ชาวบ้านกระเด็นหมด ตายละโอ้เสียงหาย เอาอีกตัวไง ไปเหรอ โถ่เอ้ย ทั้งชาวบ้านทั้งทหารกระเด็นไปให้หมดเลยเกะกะดีนะ
必ず私が守ってみせる。
ยังไม่หมดอีก มากันเรื่อยๆเลยได้ดิ จ้วงเข้าไป
私は引かない。なすべきことを。
เย่ ยัง ลุก เรียบร้อย เร็ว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  เอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน มาโอ้ย ใช้เลยแล้วกัน พอดีมีเยอะ โอเค อะไรเราเอาได้ สุดยอดแรงมาก เรียบร้อย หมดไหมยังไม่หมดเอาเหลือไอ้หมอนี่ ยังจะเหลืออีกเอา เย้
何をしている。
พวกเจ้าทำอะไรกันอยู่เนี่ย
エトワール様。
ท่านเอโทเร่
今の行いを神の御前で申し開きできるのか。
พวกเจ้าทำเช่นนี้ ยังมีหน้าให้ปกป้องเทพแห่งยันดาบานอีกเหรอ
さっさと隊に戻れ。
เดี๋ยวกลับไปที่หน่วยซะขอรับ
お前は
นี่เจ้า
あの時のお坊ちゃん。
ลูกเศรษฐีคนนั้นนี่
お主は
เด็กหนุ่ม
ルシタニアの暴れん坊。
ที่เป็นทหารลูซิตาเนียนี่นะ
エクバターナで会ってから3 年か。
3 ปีแล้วนะที่เราไม่เจอกัน
お前よく生きてたな。
ยังอุตส่าห์รอดมาได้อีกนะ
真っ先に死ぬタイプだと思ってた。
นึกว่าจะตายเป็นพวกแรกๆสิ
まあなんとか。
น่าก็พอรอดมาได้
部下の無礼は謝罪する。
ต้องขอโทษด้วยนะที่คนของข้ามาไร้มารยาท
あの者たちは部下なのか。
เขาเป็นคนของเจ้าเหรออ่ะ
正体を預かっている。
ข้าเป็นหัวหน้าหน่วยเล็กๆน่ะ
あの時とは立場が真逆だな。
ตำแหน่งของเรากลับกันแล้วนะ
ルシタニア人はもう
เราไม่ใช่ทาสของเจ้าอีกต่อไปแล้ว
アルスの奴隷にはならない。
奴隷には
ข้าน่ะไม่ให้เจ้าไปเป็นทาสหรอก
しない。
お前がしなくても
ต่อให้เจ้าไม่ทำ
アンドラゴラスやアルスランはしただろうよ。
อันดากรัสกับอัตลันจะต้องทำแน่
パルスの愚民どもは悔い改め、
<laughs> ชาวพักที่ไม่มีการศึกษาจะต้องสำนึก
皆イヤルダボート教に改宗しなければならない。
และหันมาศรัทธาใน ยันดาบา
もしも
หากข้า
私がお主たちの神様を信じられなかったら
ไม่ศรัทธาในพระเจ้าของเจ้าล่ะ
どうする？
จะเป็นยังไง
はあ？そんなことは起こりえない。
เรื่องแบบนั้นเป็นไปไม่ได้หรอก
イヤルダボート教に触れれば
ในเมื่อศรัทธาไปแล้วครั้งหนึ่ง
その偉大さがわからないはずがない。
ไม่เป็นทางที่เจ้าจะไม่เข้าใจความวิเศษของมัน
人は平等というのなら、
เจ้าบอกว่าทุกคนเท่าเทียมสินะ
なぜ
และเพราะเหตุใดถึงได้บุกยึดเอสตราธานาล่ะ
エクバターナに攻め入ったのだ？
ว่าไงนะ
パルスの奴隷制度を差別というなら、
หากระบบทาสในพรรคเป็นการแบ่งชนชั้น
パルスの民たちへのルシタニアの行いは
แล้วการกระทำของลุซาเนียที่เมืองหลวง
何と説明する？
จะเรียกว่าอะไร
何をわけのわからないことを言っている。
ผู้อะไรไม่เห็นจะเข้าใจเลย
パルスは異教徒だから差別していいのだ。
พรรคน่ะเป็นผู้ทอดศาสนาจึงถูกแยกออกไป
イヤルダボート教の教えに従わぬ者に存在意味はない。
ผู้ที่ไม่เชื่อฟังคำสั่ง ไม่ควรมีตัวตนอยู่โอ้โห
だがいつぞやはお前を人質にして逃げ延びることができた。
ครั้งหนึ่งเจ้าเคยข้าเคยจับเจ้าเป็นตัวประกันและหนีรอดออกมาได้
その借りは
งั้น
今返してやる。
ตอนนี้ก็หายกันแล้วนะ
ここから去れ。
หากยังไม่อยากตาย
この辺りは他の隊も通る。
ก็อย่าทำอะไรบุ่มบามอีกล่ะ
うろうろするな。
わかった。
เข้าใจแล้ว โอเค งั้น part นี้ขอจบที่นี่ก่อนละกันยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย